นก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  อย่าพาน้องเล่นโอโหลดซ่าหอดเสาเด้อ
นั่นเห็นบ่ กูว่าแล้วว่าสูสิอยู่นำกันได้ เบิ่งทรงแล้วก็เป็นตาเข้ากันดีอยู่ดอกสูสองคนน่ะ
เอ้ย เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮาลืมเอาโทรซักผ้าไว้บ่ทันได้ตาก ฝนใกล้สิตกแล้ว เดี๋ยวเก็บผ้าก่อน ไป
โอ้ อีละครน้ำเน่าเอ้ย
อ้าย
ซักผ้าไว้บ่ทันตากเลย
เมื่อกี้ผมขอโทษนะครับ
เป็นหยัง
ที่ผมล้มไปใส่อ้ายเมื่อกี้นี่ผมบ่ได้ตั้งใจ
เอาก็ดีเด้ล่ะ ก็ดีอยู่ บ่เป็นหยังเด้ล่ะ ไปตามสบายเลยเด้อ เพราะว่าห้องนอนอ้ายมันมีเตียงเดียว อ้ายว่าตัวนอนโซฟานี่ก็ได้ดอก โอ้ย หาเอ้ยนอนได้
นอนได้อีหลีติอ้าย
ตัวนอนโซฟานี่ได้บ่
ได้ครับ
เออ เป็นน้องมาคัดกันต้องมองยังไง นอนนี่ แต่อยากถามว่า โอ้ย ผู้ใดมาโทรมายามนี้อยู่นี่ อ้ายอยากถามว่า เป็นจั่งใด พ่อกับแม่คือได้ไล่ออกจากบ้าน
คือว่าพ่อกับแม่น่ะ เพิ่นบ่มักกะเทย แล้วเมฆน่ะก็เฮ็ดตัวทุกสิ่งของเมฆ แต่ว่าเมฆก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังพ่อกับแม่คือต้องกีดกันเมฆ คือบ่เข้าใจเมฆ เมฆน่ะ คนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้ เมฆน่ะบ่ได้มักผู้หญิงเลย เมฆบ่ได้มักผู้หญิงเลย เมฆมัก
มักผู้ใด มักไผ คันบ่มักแม่ญิงน่ะ เมฆมักอีหยังล่ะฮะ
เมฆมัก
โอ้ย โทรศัพท์ก็ได้เนาะ จักอีหยังนี่เดี๋ยวนี้แหม ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหล
อ๋อ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ใช่เบอร์น้องนกไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับ เบอร์นี้นะครับ
นก เธออีหลีติ
พูดเหมือนคุยโทรศัพท์กันเลยนะครับ
เอา เขาบอกว่าโทรศัพท์ คู่นี่คู่เมีย
คู่
คู่คิงเมีย
โอ้ คู่คิงคองบ่ครับ
เมียค่ะ โอ้
ว่าไงครับครู
จะเป็นรับหายรับขาดรับยา เป็นอย่างอยู่แล้วเป็นยาหลายกระดอก
ว่าไงครับ
นก คนมีเรื่องสิรบกวนได้เลย กูปวดหัวคัก
เป็นอีหยังมีหยังให้ซอยก็เว้ามาโลดครับอาจารย์
โอ้ย อาจารย์อ้วนจะเป็นยากกับครู่ข้างในครู่กับหานั่งโชว์หาว่าเบิดปีเบิดแดงก็ว่าถือใจ วันนี้ครู่ก็เลยคิดว่าเธอนี่คือเป็นนักแสดง เป็นคนที่ในวงการเธออาจจะมี ความที่สามารถมาโชว์ให้ครู่ในมือกีฬาสี